ข่าวด่วนครับทุกคน มีโอกาสไหมที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพี่แมนมณีวรรณจะได้ร่วมงานกันหรือได้ร่วม featuring กันนั่นเองนะครับทุกคนคำถามนี้นะครับจุดประกายมาจากนักข่าวหลายๆสำนักครับที่เข้าไปถามพี่แมนมณีวรรณนะครับในวันที่แถลงข่าวเปิดตัวศิลปินลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับทางด้านทนายเอเนี่ยตอบนักข่าวเอาไว้ดีมากๆเลยนะครับว่าโอ้โห นะครับก็คือแบบโอ้โหเลยนะครับว่าถ้าเอาสองคนนี้มาร่วม feat กันเนี่ย ต้องรอในอนาคตแน่นอนครับทุกคนเนาะอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับควันหลงก็ยังไม่จบนะครับจากการแถลงข่าวเพราะว่าตอนนี้พี่แมนมณีวรรณเนี่ยกำลังจะปล่อยนะครับซิงเกิล cover ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับทุกคนซึ่งบอกได้ว่าโอ้โหปล่อยออกมาแค่นิดเดียวนะครับเป็น teaser ก็คือขนลุกขนชันนะครับซึ่งต้องบอกว่ามาตรฐานของพี่แมนมณีวรรณเนี่ยโอ้โหมักสาวใส่ยีนเนาะยังเป๊ะปังอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เชียร์นะครับว่าอยากให้มีผลงานร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนซึ่งเป็นแม่เหล็กเนาะของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยศูนย์หน้านะครับทุกคนก็เลยแบบว่าโอ้โห ทนายเอได้พูดไปแล้วว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาเพราะว่าด้วยวัยด้วยใช่ไหมครับทุกคนด้วยวัยของพี่แมนมณีวรรณแล้วก็ด้วยวัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยซึ่งยังเด็กมากๆนะครับเหมือนกับว่าคนละเลเวลกันนะทุกคนในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรในเรื่องของผลงานอะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าถามว่าถ้ามีโอกาสมาร่วม featuring กันเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่าโอ้โหต้องเป็นเพลงที่แบบว่า ต้องเป๊ะปังอ่ะนะทุกคนต้องเป๊ะปังอ่ะเพราะว่าพี่แมนก็คือโอ้โหพ่อเหล็กเลยสำหรับลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสำหรับอุ๋งอิ๋งก็คือแม่เหล็กเลยของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าเอามา feat กันเนี่ยเพลงที่แต่งออกมาต้องเป็นเพลงที่ทรงคุณค่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นต้องเป็นเพลงที่ทรงคุณค่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยอุ๋งอิ๋งก็คือแบบผลงานเพลงน้องเนาะที่ผ่านมาก็คือสร้างสถิติเอาไว้แบบระดับโลกกันแล้วทีเดียวแล้วก็พี่แมนมณีวรรณเนี่ยก็เป็นศิลปินที่ระดับประเทศแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักเนาะทุกคนถ้าเอามา feat กันคิดว่านะครับต้องเป็นโจทย์ยากมากๆอ่ะสำหรับคนแต่งเพลงนะต้องเป็นโจทย์ยากมากๆสำหรับคนแต่งเพลงแล้วก็อุ้มอิ่มอ่ะอยากเห็นนะอยากเห็นคือด้วยวัยแล้วอุ้มอิ่มมองว่าถ้าเป็นแบบเป็นเพลงแบบเหมือนคู่พ่อลูกอ่ะ คือ จะยังไงนะครับทุกคนจะยังไงถ้าเป็นเพลงแบบพ่อลูก ถ้าเป็นเพลงแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็โอเคนะคือเรามองภาพไม่ออกเรามองภาพไม่ออกจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มมองว่าตอนนี้ให้เขาออกเดี่ยวกันเถอะนะออกเดี่ยวกันดีกว่านะครับอันนี้คือคำถามจากนักข่าวเนาะที่เข้าไปสัมภาษณ์ซึ่งต้องบอกว่านักข่าวคือยิงคำถามแบบ ทนายเอคืออึ้งกันไปเลยนะครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกได้ว่าพี่แมนมณีวรรณเนี่ยก็อึ้งในความสามารถของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่แมนเนี่ยได้เคยพูดเนาะได้พูดกับทางด้านนักข่าวไปว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งก็คือแล้วก็หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสาวน้อยรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยเพลงไหนออกมาก็ปังนะก็คือสร้างมาตรฐานหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวเอาไว้ได้แบบ สุดยอดมากๆอ่ะคือต้องบอกว่าค่ายใหญ่ๆคือต้องยอมสยบอะนะครับทุกคนค่ายใหญ่ๆคือไม่กล้าปล่อยออกมาชนว่างั้นก็ว่าได้เลยครับทุกคนเนาะเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่ายืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเหมือนอ้ายเวอร์ชั่นพี่แมนมณีวรรณคือเป๊ะปังแน่นอนซึ่งต้องบอกว่าเสียงวันนั้นร้องกับนักข่าวร้องแบบสดๆคือแบบอุ๋งอิ๋งกับเฮียหน่อยนั่งอยู่ข้างหลังคือแบบขนลุกขนชันเลยนะนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าต้นฉบับร้องเอาไว้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเสียงของบอสโจเสียงของพี่เพชรสหรัฐเนาะแล้วก็พี่แมนมณีวรรณเนี่ยได้เป็นคนเอามานำมาร้องเป็นเวอร์ชัน cover เนี่ยก็คือน่าติดตามมากๆแล้วก็เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับยืนหนึ่งเหมือนเขายืนเมาเหมือนน้องเนี่ย อันนี้ก็คือ คาดว่าหนึ่งวันสองล้านวิวแน่นอน และบอสโจเคย spoil เอาไว้แล้วว่า นะ spoil เอาไว้แล้วว่าเพลงเนี้ย จะเป็นเพลงที่ยอดวิวสูงที่สุดสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋งนะอุ้มอิมว่า ต้องต้องรอติดตามเพราะว่าบอสโจเนี่ยถ้าผลงานไหนไม่ดีบอสโจไม่ปล่อยออกมาแน่นอนผลงานไหนไม่โดดเด่นผลงานไหนไม่เป๊ะบอสโจไม่ปล่อยออกมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหเราทึ่งเนาะเราทึ่งกับศิลปินคุณภาพที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ครับโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยที่ต้องบอกได้ว่าตอนนี้คือน้องแบบเป็นคนที่แบบเป็นแม่เหล็กที่แบบว่าโอ้โหสามารถดูดคนได้ทั้งโลกมาดูน้องอะครับทุกคนจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งอะที่ นะที่บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเท่าแมงหวี่แต่เสียงเท่าช้างนะบอสโจเคยได้ชมเอาไว้วันที่น้องมาออดิชั่นน่ะ และ แฟนคลับเนาะก็รอนะครับคิดว่ารอแน่นอนรอคอยแน่นอนสำหรับงาน featuring สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พี่แมนมณีวรรณคิดว่ามีให้ติดตามแน่นอนในอนาคตนะครับต้องต้องรอให้น้องโตกว่านี้ก่อนหรือว่า ถ้าน้องโตพี่แมนก็จะอายุเริ่มเยอะแล้วไงทุกคน นะครับซึ่งตอนนี้เหมือนกระแสของทั้งคู่ได้อะเออได้อะแต่ว่าถ้าออกแนวเพลงมาเนี่ยคนแต่งค่อนข้างที่จะ คิดหนักนิดนึงอะเพราะว่าศิลปินคุณภาพทั้งสองคนเลยอะนะครับทุกคนเนาะ มารอดูว่าจะมีโปรเจกต์นี้ไหมนะครับมารอดูแล้วกันว่าทางบอสโจจะอะไรยังไงนะครับทุกคนซึ่งเห็นหลายคอมเมนต์นะครับที่ไปคอมเมนต์อยู่ในในข่าวต่างๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทางแฟนเพจด้วยเนาะคอมเมนต์ในช่องอิมด้วยว่าอยากเห็นทั้งคู่แบบว่ามีผลงานร่วมกันนะครับทุกคนซึ่งทนายเอก็ตอบเอาไว้แล้วแหละว่า ค่อนข้าง เป็นไปได้แต่ว่าค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอุ๋งอิงก็ต้องให้น้องแบบ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นแบบว่านี่นะก็คือแบบแบบนั้นเลยแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นเพลงณช่วงนี้ที่ปล่อยออกมาได้ก็คือเป็นเพลงน่ารักน่ารักก็น่าจะได้นะครับทุกคนเป็นเพลงแบบพ่อลูกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพราะว่าพี่แมน เป็นพี่บอสโจอีกนะก็เป็นพ่ออุ๋งอิ๋งได้เลยอะนะ ใช่ไหมแอดมินนะครับเนาะก็คิดแบบนั้น หรือว่าหลายคนคิดยังไงคอมเมนต์มาหน่อยซึ่งมิมเห็นหลายคอมเมนต์บอกว่ารอติดตามอะไรแบบเนี้ย เราก็รอไง คือพี่แมนเราก็ชอบอุ๋งอิงเราก็ชอบอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนั่นเองสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงวันนี้เนี่ยเตรียม ไปมอบบ้านให้กับคุณยายเนาะคนพิการที่น้องได้มีการสร้างให้กับพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็วันนี้ เห็นว่าหน่วยงานรัฐนะครับจะ ไปมอบประกาศนียบัตรให้กับน้องด้วยเกียรติบัตร นะครับก็มารอติดตามกันเนาะสำหรับลูกสาวของเราอุ๋งอิงปังตลอดเวลาเลยตอนนี้คือ นะ อุ้มอิมก็คือแบบ ติดตามน้องตลอดนะครับเมื่อวานนี้ก็ขอบคุณขอบคุณช่องหลักของสาวน้อยที่นำแบบข่าวด่วนไปไปเลียนแบบนะครับ เมื่อวานนี้น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะทำคลิปแซวอยู่นะเดี๋ยวจะทำคลิปแซวอยู่เมื่อวานนี้พ่อการชัยกับแม่เต๋านะ ได้มีการพูดวลีเด็ดว่าข่าวด่วนนะฮะ นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปอุ้มอิ่มนะครับไม่คิดไม่ฝันว่าอุ้มอิ่มจะลงคลิปไหนแล้วทุกคนก็จะเข้ามาดูขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยวันนี้บรรยากาศที่บ้านน้องคืออบอุ่นมากนะครับมีการแบบ ช่วยกันแกะมาลัยนะครับอบอุ่นเลยทีเดียวสำหรับบ้านอุ๋งอิงนะครับอ่าแล้วก็มีวันนี้เราเห็นพ่อฮักแม่ฮักไปช่วยกันทำมาลัยให้กับน้องคือแบบน่ารักมากๆส่งกำลังใจไปนะครับ